อืม เรื่องระบบจำนวนเต็มนี่มันเป็นไงนะ เฮ้ยกลุ้มจังเลย
เป็นอะไรไปจ้ะน้องน้ำฝนน่ายุ่งเชียว มีอะไรให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ
คุณคือตัวการ์ตูนประจำเรื่องระบบจำนวนเต็มใช่ไหมคะ อ๋อ น้ำฝนจำได้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ว ฉันได้ยินน้ำฝนบ่นว่าไม่เข้าใจเรื่องระบบจำนวนเต็ม ฉันเลยอยากจะช่วย
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้นะคะ น้ำฝนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ละค่ะ ก็เลยอืมเรียนไม่ค่อยทันเพื่อนเขา เอาหนังสือมาอ่านเอง ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ โชคดีนะคะ ที่คุณตัวการ์ตูนประจำเรื่องระบบจำนวนเต็มขี่ม้าขาวมาช่วยน้ำฝนได้พอดีเลยล่ะค่ะ
เรียกฉันว่าคุณจำนวนเต็มก็ได้นะน้องฝน เรื่องระบบจำนวนเต็มไม่ยากหรอกจ้ะ เริ่มจากความหมายของจำนวนเต็มก่อน จำนวนเต็มก็แบ่งออกเป็นสามชนิดคือ จำนวนเต็มบวกได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนเต็มศูนย์ได้แก่ ศูนย์ จำนวนเต็มลบได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ซึ่งเราสามารถเขียนลงบนเส้นจำนวนได้
คุณจำนวนเต็มช่วยอธิบายให้ละเอียดสักนิดนึงได้ไหมคะว่าจำนวนเต็มแต่ละชนิดมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรบ้าง
ได้สิจ้าน้องฝน เราเริ่มกันที่จำนวนเต็มศูนย์ก็แล้วกันนะ จำนวนเต็มศูนย์ได้แก่เลขศูนย์นั่นเอง ศูนย์เป็นจำนวนกึ่งกลางระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งหรือลบสองกับสองหรือลบสามกับสาม คราวนี้ก็มาถึงจำนวนเต็มบวก รู้ไหมว่าเราเรียกจำนวนเต็มบวกว่าจำนวนนับก็ได้ เพราะเราสามารถนับได้นั่นเอง จำนวนเต็มบวกได้แก่จำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาของจำนวนเต็มศูนย์หรือมีค่ามากกว่าศูนย์ซึ่งหนึ่งจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับที่น้อยที่สุดจำนวนนับอื่นๆที่อยู่ถัดไปทางขวาเกิดจากการเพิ่มทีละหนึ่งทำให้เกิดจำนวนนับมากมายไม่สิ้นสุดดูจากเส้นจำนวนเลยจ้ะ
อืมน้ำฝนรู้แล้วล่ะค่ะ ถ้าเราสังเกตจากเส้นจำนวนศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับ แต่หนึ่งเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด ส่วนจำนวนนับที่มากที่สุดนั้นไม่มีหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ
เอาละเมื่อน้ำฝนเข้าใจเรื่องจำนวนเต็มบวกดีแล้วฉันก็จะอธิบายเรื่องจำนวนเต็มลบต่อเลยนะจำนวนเต็มลบได้แก่จำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายของจำนวนเต็มศูนย์หรือมีค่าน้อยกว่าศูนย์โดยที่ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดของจำนวนเต็มลบส่วนจำนวนเต็มลบอื่นๆที่อยู่ถัดไปทางซ้ายเกิดจากการลดทีละหนึ่งทำให้เกิดจำนวนเต็มลบมากมายไม่สิ้นสุดแสดงลงบนจำนวนเส้นได้ดังนี้จ้ะ
อืมน้ำฝนเข้าใจแล้วล่ะค่ะลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากที่สุด ส่วนจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยที่สุดนั้นไม่มีหรือว่าหาค่าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะคราวนี้น้ำฝนลองเปรียบเทียบสิจ๊ะว่าจำนวนสองจำนวนต่อไปเนี้ยจำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันระหว่างสามกับห้า
ห้าสิคะ
แล้วศูนย์กับสามล่ะ
ก็สามสิคะ
ลบสามกับลบห้าล่ะจ๊ะ
ก็ต้องเป็นลบสามสิคะ
โอ้โห ตอบถูกทุกข้อเลยจ้ะน้ำฝนเห็นอะไรไหมจ๊ะจากคำตอบที่น้ำฝนตอบมาทั้งหมดเนี่ย
เออไม่รู้สิคะคุณจำนวนเต็ม
ก็ถ้าเราสร้างเส้นจำนวนขึ้นมาเส้นหนึ่งเราจะพบว่าจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่าจะอยู่ทางขวาของจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่าเช่นห้ามากกว่าสามเพราะห้าอยู่ทางขวาของสามบนเส้นจำนวนหรือลบสามมากกว่าลบห้าเพราะลบสามจะอยู่ทางขวาของลบห้าบนเส้นจำนวนเป็นต้น
เออคุณจำนวนเต็มคะน้ำฝนไปเปิดเจอในหนังสือมีอยู่คำหนึ่งนะคะน้ำฝนอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเลยล่ะค่ะ คุณจำนวนเต็มช่วยอธิบายให้น้ำฝนฟังหน่อยได้ไหมคะ
คำว่าอะไรล่ะ
อ๋อคำว่าค่าสัมบูรณ์นะสิคะ
ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มก็คือระยะห่างระหว่างจำนวนเต็มศูนย์กับจำนวนเต็มนั้นดูตัวอย่างจากเส้นจำนวนเลยนะจ๊ะน้ำฝน เห็นไหมว่าห้าอยู่ห่างจากศูนย์ไปทางขวาห้าหน่วยดังนั้นเราจึงสรุปว่าค่าสัมบูรณ์ของห้าเท่ากับห้าเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ง่ายๆอย่างนี้ คราวนี้ลองดูซิว่าลบห้าอยู่ห่างจากศูนย์เท่าไหร่
อ๋อ ลบห้าอยู่ห่างออกจากศูนย์ไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่วยค่ะ
ถูกต้องดังนั้นเราจึงสรุปว่าค่าสมบูรณ์ของลบห้าเท่ากับห้าเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้
เอ๊ะ คุณจำนวนเต็มคะ ห้ากับลบห้า ทำไมจะมีค่าสัมบูรณ์เท่ากันล่ะคะ
โอ้โห เพราะว่าลบห้ากับห้าเป็นจำนวนตรงข้ามกันนะสิ จำนวนตรงข้ามได้แก่จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบที่มีค่าสมบูรณ์เท่ากัน ซึ่งจำนวนทั้งสองจะอยู่คนละข้างของศูนย์หรืออยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะทางเท่ากัน เช่น ลบสองเป็นจำนวนตรงข้ามของสอง สองเป็นจำนวนตรงข้ามของลบสอง สี่เป็นจำนวนตรงข้ามของลบสี่ ส่วนศูนย์เป็นจำนวนตรงข้ามของตัวเอง หรือเราอาจสรุปว่าถ้า A เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนเต็มตรงข้ามของ A มีเพียงจำนวนเดียวก็คือลบ A หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องระบบจำนวนเต็มที่น้ำฝนจะต้องรู้ก็คือสมบัติของจำนวนเต็มเกี่ยวกับการบวก สมบัติของระบบจำนวนเต็มเกี่ยวกับการบวกแบ่งเป็น สมบัติการสลับที่ของการบวกในการบวกจำนวนเต็มสองจำนวนเมื่อสลับที่จำนวนนั้นแล้วผลบวกจะเท่าเดิมคือ A บวก B เท่ากับ B บวก A โดยที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆเช่นห้าบวกหกเท่ากับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการบวก ในการบวกจำนวนเต็มสามจำนวนจะบวกสองจำนวนหลังก่อนหรือสองจำนวนแรกก่อนผลบวกก็จะเท่าเดิมคือ A บวกในวงเล็บ B บวก C เท่ากับในวงเล็บ A บวก B บวก C โดยที่ A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆเช่น สี่บวกในวงเล็บหนึ่งบวกสองเท่ากับในวงเล็บสี่บวกหนึ่งบวกสอง ลองมาดูการบวกสองจำนวนหลังก่อน สี่บวกในวงเล็บหนึ่งบวกสองเท่ากับ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ส่วนการบวกสองจำนวนแรกก่อน ในวงเล็บ สี่บวกหนึ่งบวกสองเท่ากับห้าบวกสองก็เท่ากับเจ็ดจะเห็นว่าบวกสองจำนวนไหนก่อนก็ได้คำตอบเท่ากันเนื่องจากจำนวนเต็มมีสมบัติของการเปลี่ยนกลุ่มการบวกนั่นเอง เอกลักษณ์การบวก ในระบบจำนวนเต็มมีศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกสำหรับจำนวนเต็ม a ใดๆกล่าวคือ ศูนย์บวก a เท่ากับ a เท่ากับ a บวกศูนย์หรือพูดง่ายๆว่าเมื่อนำศูนย์ไปบวกจำนวนใดๆจะได้จำนวนนั้นเช่นศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดเท่ากับแปดบวกศูนย์ การบวกจำนวนเต็มนะเราแบ่งออกเป็นสามชนิดคือการหาผลบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกเช่นสามบวกสอง ให้เราใช้สามเป็นตัวตั้งแล้วบวกหรือนับไปทางขวาของเลขสามบนเส้นจำนวนอีกสองหน่วยผลลัพธ์เท่ากับห้า การหาผลบวกของจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ เช่น ลบสี่บวกในวงเล็บลบสามให้เราใช้ลบสี่เป็นตัวตั้งแล้วบวกหรือนับไปทางซ้ายของเลขลบสี่บนเส้นจำนวนอีกสามหน่วย ผลลัพธ์เท่ากับลบเจ็ด การหาผลบวกระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ เช่นห้าบวกในวงเล็บลบสี่ให้เราใช้ห้าเป็นตัวตั้งแล้วบวกหรือนับไปทางซ้ายของเลขห้าบนเส้นจำนวนอีกสี่หน่วยผลลัพธ์เท่ากับหนึ่ง ต่อไปเราก็จะพูดเรื่องการลบจำนวนเต็มกันนะ การลบจำนวนเต็มหมายถึงการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบหรือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบแล้วจึงเข้าสู่ระบบการบวกจำนวนเต็มตามปกติเช่นแปดลบสามเท่ากับแปดบวกในวงเล็บลบสาม น้ำฝนลองหาคำตอบสิจ้าว่าในวงเล็บลบห้า ลบเจ็ด เท่ากับเท่าไร พี่ให้เวลาสิบวินาทีนะเริ่มเลย
ลบสิบสองใช่ไหมคะ ตอนแรกเราเปลี่ยนโจทย์จากในวงเล็บลบห้าลบเจ็ดเป็นในวงเล็บลบห้าบวกจำนวนตรงข้ามของเจ็ดนั่นก็คือในวงเล็บลบห้าบวกในวงเล็บลบเจ็ด เอาลบห้าตั้งแล้วบวกไปทางซ้ายอีกเจ็ดหน่วย ผลลัพธ์จึงเท่ากับลบสิบสอง
อืม ถูกต้อง เอาล่ะ เมื่อเข้าใจเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็มแล้ว ก็ถึงการคูณจำนวนเต็มแล้วล่ะนะ ซึ่งเราต้องไปทำความรู้จักกับสมบัติของระบบจำนวนเต็มเกี่ยวกับการคูณซะก่อน สมบัติของระบบจำนวนเต็มเกี่ยวกับการคูณมีดังนี้ สมบัติการสลับที่ของการคูณ ในการคูณจำนวนเต็มสองจำนวน เมื่อสลับที่จำนวนนั้นแล้ว ผลคูณจะเท่าเดิม คือ A คูณ B เท่ากับ B คูณ A โดยที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ เช่น สี่คูณสอง เท่ากับสองคูณสี่ เท่ากับแปด สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการคูณ ในการคูณจำนวนเต็มสามจำนวน จะคูณสองจำนวนหลังก่อน หรือสองจำนวนแรกก่อน ผลคูณก็จะเท่าเดิม คือ A คูณในวงเล็บ B คูณ C เท่ากับในวงเล็บ A คูณ B คูณ C เช่น ห้า คูณในวงเล็บสองคูณสาม เท่ากับในวงเล็บห้าคูณสอง คูณสาม ลองหาคำตอบในกรณีที่คูณสองจำนวนหลังก่อน จะได้ว่า ห้า คูณในวงเล็บสองคูณสาม เท่ากับห้าคูณหก เท่ากับสามสิบ ส่วนคำตอบในกรณีที่คูณสองจำนวนแรกก่อนเท่ากับ ในวงเล็บห้าคูณสองคูณสามเท่ากับสิบคูณสามก็เท่ากับสามสิบจะเห็นว่าไม่ว่าคูณในกรณีไหนก็ได้คำตอบเท่ากันนั่นเป็นเพราะจำนวนเต็มมีสมบัติของการเปลี่ยนกลุ่มของการคูณนั่นเอง สมบัติการแจกแจง ถ้า A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆ A คูณในวงเล็บ B บวก C เท่ากับในวงเล็บ A คูณ B บวกในวงเล็บ A คูณ C หรือ ในวงเล็บ B บวก C คูณ A เท่ากับในวงเล็บ B คูณ A บวกในวงเล็บ C คูณ A เช่นสามคูณในวงเล็บสี่บวกหนึ่งเท่ากับในวงเล็บสามคูณสี่บวกในวงเล็บสามคูณหนึ่งกลุ่มทางซ้ายจะได้ว่าสามคูณห้าเท่ากับสิบห้ากลุ่มทางขวาจะได้ว่าสามคูณสี่เท่ากับสิบสองบวกกับสามคูณหนึ่งซึ่งเท่ากับสามผลลัพธ์จึงเท่ากับสิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า เอกลักษณ์การคูณ ในระบบจำนวนเต็มมีหนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณสำหรับจำนวนเต็ม a ใดๆกล่าวคือ a คูณหนึ่งเท่ากับ a เท่ากับหนึ่งคูณ a หรือจะพูดว่านำหนึ่งไปคูณจำนวนใดๆแล้วให้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเดิมเสมอก็ได้เช่นเจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ดเท่ากับหนึ่งคูณเจ็ด เราแบ่งการคูณจำนวนเต็มออกเป็นสองกรณีคือถ้าจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกแต่ถ้าจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้จำนวนเต็มลบเช่นสามคูณสามเท่ากับเก้า แล้วลบสามคูณลบสามล่ะได้ผลลัพธ์เท่าไรน้ำฝนลองตอบสิ
อืม เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวก ฉะนั้นลบสามคูณลบสามก็จะได้เท่ากับเก้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วงั้นถ้าลบห้าคูณสองล่ะเท่ากับเท่าไหร่
เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้จำนวนเต็มลบ ฉะนั้นลบห้าคูณสองจะได้เท่ากับลบสิบใช่ไหมคะ
ถูกต้องสำหรับการหารจำนวนเต็มก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเลยคือ จำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกันหารกันได้จำนวนบวกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายต่างกันหารกันได้จำนวนลบ เช่นสิบห้าหารด้วยสามเท่ากับห้า ลบยี่สิบหารด้วยสิบเท่ากับลบสอง คงจะเข้าใจอย่างดีแล้วละมั้งเนี่ยหืงั้นพูดถึงเรื่องต่อไปเลยนะนั่นก็คือเรื่องสมบัติของหนึ่งและศูนย์ สมบัติของหนึ่งมีดังนี้ ข้อแรกจำนวนใดๆคูณกับหนึ่งจะได้จำนวนนั้นเช่นหนึ่งคูณสิบห้าเท่ากับสิบห้าคูณหนึ่งเท่ากับสิบห้าหรือหนึ่งคูณลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับลบยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งเท่ากับลบยี่สิบเอ็ดเป็นต้น ข้อสองจำนวนใดๆหารด้วยหนึ่งจะได้จำนวนนั้นเช่น สิบสี่หารหนึ่งเท่ากับสิบสี่ หรือลบห้าหารหนึ่งเท่ากับลบห้า สมบัติของศูนย์มีดังนี้ ข้อแรกจำนวนใดๆบวกกับศูนย์จะได้จำนวนนั้นเช่นหกบวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวกหกเท่ากับหกหรือในวงเล็บลบสี่บวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวกในวงเล็บลบสี่เท่ากับลบสี่ ข้อสองจำนวนใดๆคูณกับศูนย์ได้ศูนย์เช่นสามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์คูณสามเท่ากับศูนย์หรือลบแปดคูณศูนย์เท่ากับศูนย์คูณลบแปดเท่ากับศูนย์ ข้อสามศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์จะได้ศูนย์เช่นศูนย์หารหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือศูนย์หารลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ ข้อสี่ถ้าผลคูณของจำนวนสองจำนวนใดๆเท่ากับศูนย์แล้วจำนวนใดจำนวนหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งจำนวนต้องเป็นศูนย์ เอาล่ะต่อไปก็จะอธิบายเรื่องเลขยกกำลัง เรามีสัญลักษณ์แทนจำนวนที่คูณตัวเองหลายๆครั้งเช่น สี่คูณสี่คูณสี่เขียนแทนด้วย สี่ยกกำลังสาม ห้าคูณห้าคูณห้าคูณห้าเขียนแทนด้วยห้ายกกำลังสี่ สี่ยกกำลังสามอ่านว่าสี่ยกกำลังสาม หรือสี่กำลังสามสัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าเลขยกกำลังซึ่งสามารถสรุปเป็นบทนิยามได้ดังนี้ ถ้า a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n จะหมายถึง a คูณกัน n ตัวเช่น สามยกกำลังห้าก็เท่ากับ สามคูณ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 สามทั้งหมดห้าตัว a ยกกำลัง n ประกอบด้วยจำนวนสองจำนวนเรียกชื่อจำนวนทั้งสองดังนี้ a คือฐานส่วน n คือเลขชี้กำลัง เช่นหกยกกำลังสี่มีเลขหกเป็นฐานและมีเลขสี่เป็นเลขชี้กำลัง
ฮ่าโล่งใจ คราวนี้น้ำฝนจะต้องทำข้อสอบเรื่องระบบจำนวนเต็มได้แน่ๆเลยล่ะค่ะ
คณิตศาสตร์ไม่ได้เรียนเพื่อสอบอย่างเดียวนะน้ำฝน แต่คณิตศาสตร์เรียนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วย เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวันของเรา หรือการเปรียบเทียบคะแนน เอาละ ในเมื่อน้ำฝนเข้าใจดีแล้ว ฉันก็คงต้องไปแล้วละ น้ำฝนจะได้อ่านหนังสือต่อ
เอาไว้คราวหน้าน้ำฝนไม่เข้าใจอะไร ก็จะเรียกใช้บริการของคุณจำนวนเต็มอีกนะคะ วันนี้น้ำฝนก็ต้องขอบคุณคุณจำนวนเต็มมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย